วันนี้เพื่อนผมมารับไปกินข้าวครับ ไปไหนกันเนี่ย อ้าวไปสุพรรณ สุพรรณก็ต้องพูดเหนือดิ เฮ้ย
<laughs>
ไปกินอะไรวันนี้ ไอ้ชาย
เอ้าเขายังไม่บอกอ้าวเหรอนี้แม่บวยแม่บวย
แม่บวยโอ้มาไกลถึงสุพรรณมากินแม่บวย แถวบ้านกูก็มีบวยเม็ดละ5 บาท
<laughs> อันนี้ปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียม
ปลาอะไรวะเนี่ย โอ้ยปลาอะไรวะเนี่ย
ปลาม้านึ่งมะนาว
ว้าวปลามาโอ้โห
โอ้โหดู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  แล้วอันนี้อะไรเนี่ย
กุ้งอะไรวะ
กุ้งแม่น้ำทอดกระเทียมอุ้ยอีอ้วน
อุ้ยดูหน้าหน้าปิดนะเฮ้ย
เฮ้ยนี่ดู
นี่เฮียอ้วนครับเฮียอ้วนพามาครับ
อันนี้อะไรก็ไม่รู้อะปลาทอดนี่ทอดมัน
นี่ ทอดมันครับ
โอ
อุ้ย้
ย
พากุ้งครับอุ้ยน่ากินจุงเบย
เนื้อเด้งเลยนะคะผม
อุ้ย
อันนี้อะไรอะปลาม้าต้มยำ
แดกอย่างไม่หยุดยั้งครับลูกพี่
ใช่
โอ้โห
แล้วไงต่อ
กราบครับ
กลับ
อิ่มแล้วก็กราบครับนอน
<laughs> กลับดิขึ้นรถ
รออะไรครับ
อ่ะขนมสาลี่ของฝากบาย